สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับเข้ามาสู่คอร์สตัดต่อวิดีโอบนมือถือเครื่องเดียว วันนี้เคตึงนะคะ มีทิปที่ 07 จะมา บอกหรือทำวิธีการ ค้นหาฉากหลังสวยๆเนาะว่าทำยังไง และวิธีการดาวน์โหลดภาพอันนั้นน่ะภาพฉากหลังสวยๆน่ะมาไว้ในอัลบั้มของเราทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ดูตามน้องการ์ตูนเลยนะคะ มาที่ Google Chrome ตัวนี้นะคะ Google Chrome ก็คือเหลืองเขียว ฟ้าตรงกลางแล้วก็แดงนี่นะคะ Chrome ตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะกลมๆตรงนี้กดเข้าไปเลยค่ะ มันก็ค้นหาธรรมดานี่แหละ ก็เลื่อนมาข้างบนสุดค่ะ เลื่อนมาข้างบนสุด เอานิ้วชี้จิ้มค่ะ แล้วก็กดกากบาทค่ะ ให้มันลบออกให้หมดนะคะ มันก็จะขึ้นหาคำว่าค้นหาหรือพิมพ์ที่อยู่เว็บนะคะ เราก็เขียนไว้ว่า ภาพพื้นหลัง สี ดำแดง เอ้าดำแดงเนาะดูสิ คลิกเข้าไปถูกค่ะ อ้าวว้าว สวยมากเลยค่ะ ลองคลิกไปสักภาพเนาะคลิกไปทีละภาพนะคะ นี่นะคะเห็นไหมมาแล้วนะคะ เอาไหมภาพนี้หรือเอาภาพข้างล่างเอาตัวนี้ตัวนี้ชอบตัวนี้นะคะมาแล้วนะคะ อยากได้ภาพไหนคลิกก็เลย แล้วก็เอานิ้วชี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดหนักๆนะคะ กดให้เขาขึ้นคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพค่ะ ก็กดค่ะ พอดาวน์โหลดแล้วก็ เราก็มาคำว่าดาวน์โหลดค่ะ พอได้แล้วมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ เราก็กดกากบาทออกค่ะ แล้วก็กลับไปเลือกภาพใหม่ค่ะ เอาไหมเอาไหม สวยจังนะคะ เอาภาพนี้อีกภาพก็ กดค่ะ เอานิ้วชี้จิ้มหนักๆเลยนะคะ ดาวน์โหลดค่ะ พอได้มาแล้วเอาดาวน์โหลดค่ะ ก็ขึ้นเครื่องหมายถูก แล้วก็เปิดไม่ต้องเปิดค่ะกากบาทออกไปเลย เอาใหม่ค่ะ หาคำใหม่ปึ๊บ ภาพพื้นหลังสีแดง ภาพพื้น เอากาแล็กซี่เนาะ ภาพกาแล็กซี่ไม่เอาคำว่าพื้นหลังก็ได้ภาพกาแล็กซี่ นี่ไงคะกาแล็กซี่ที่เคตึงทำเนาะ เอาค่ะกาแล็กซี่ไหนล่ะดูทั้งหมดนะคะ กาแล็กซี่ไหนเอ่ย กาแล็กซี่ไหน แบบไหนมีดาว เลื่อนลงค่ะจนกว่าเราจะชอบนั่นแหละเนาะ กดนะคะแล้วก็ ใช้นิ้วชี้จิ้มค่ะ ให้ขึ้นคำว่าดาวน์โหลดเห็นไหมคะน้องการ์ตูนมาดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วก็คุณต้องการดาวน์โหลดอีกครั้งไหมก็ดาวน์โหลดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เข้ามาแล้วค่ะ เปิดเนาะ เครื่องหมายถูกเนี่ยแปลว่าได้มาแล้วก็กากบาทออกไปเลยค่ะนะคะสำหรับทิป 07 นะคะ การดาวน์โหลดภาพต่างๆ ก็ค้นหาที่ Google Chrome ได้เลย แล้วก็นิ้วชี้จิ้มหนักๆที่ภาพแล้วก็ดาวน์โหลด แล้วเขาก็จะไปอยู่ที่อัลบั้มของเราเอากดออกนะคะ ว่าเขาไปอยู่อัลบั้มของเราไหมกดออกไปเลยจิ้มออกจากนี้ไปเลยอัลบั้มแกลเลอรี่ของเราค่ะ ภาพทั้งหมดเห็นแวบๆมาแล้วนะเมื่อกี้เห็นไหมคะละลานตาไปหมดนะเมื่อกี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมคะมาแล้วเนาะอยากได้อันไหนไม่อยากได้อันไหนก็ค่อยลบทิ้งต่อไปเมื่อใช้แล้วนะคะ